ทำไมหลายคนถึงใช้กฎแรงดึงดูดหรือการ manifest ไม่ได้ผล หลายคนคงอาจจะเคยสงสัยว่าฉันก็เป็นคนที่แบบคิดบวก คิดดีๆ คิดแต่สิ่งดีเข้ามา เพราะเขาบอกว่าถ้าเราคิดแบบไหนชีวิตเราจะเป็นแบบนั้น เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาถูกไหมคะ แต่หลายคนอาจจะลืมไปว่าจริง ๆ แล้วการที่คุณจะใช้การ manifest หรือกฎแรงดึงดูดให้ได้ผล คุณต้องเปลี่ยน action หรือการกระทำของคุณด้วย เพราะว่าการที่เราเปลี่ยน action อ่ะมันเหมือนการ up level พลังงานของเรานะคะ อย่างเช่นถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือสมมุติว่าถ้าเอลลี่ไม่สบายเนาะเอลลี่ act ออกมาโดยการที่แบบป่วยเดินก็คือแบบป่วยไปหมดเลย ป่วยทั้งภายนอกภายใน แต่ถ้าเอลลี่เปลี่ยนท่าทางของเอลลี่เป็นคนที่แบบฉันไม่ป่วยอะ่ะสองอย่างเนี้ยมันจะเสริมกัน ทีเนี้ยถ้าคุณคิดแต่สิ่งดีๆ ส่งคลื่นพลังงานดีๆออกไป และคุณเปลี่ยนภายนอกของคุณด้วย เอลลี่รับรองว่าการที่คุณ manifest หรือใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มันจะได้ผลมาก และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือ คุณต้องรักษา vibration หรือว่าระดับพลังงานของคุณไว้ตลอด คือต้องอย่าจิตตกอะ่ะ เพราะว่าอย่างที่เอลลี่เคยบอกใช่ไหมคะว่าจักรวาลอะรับรู้เพียงแค่แรงสั่นสะเทือนของเรา จักรวาลไม่รู้นะคะว่าอะไรที่เราคิดอะมันเป็นความจริงหรือจินตนาการ ฉะนั้นถ้าคุณส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไปอะจักรวาลก็จะตอบรับสิ่งนั้น และส่งสิ่งนั้นมาให้กับคุณ ส่วนถ้าใครที่รู้สึกว่าการ manifest หรือแบบทำกฎแรงดึงดูดมานานแล้ว แต่มันไม่ได้ผลนะคะ มาเจอกันในคอร์สค่ะ The Secret Manifestor ความลับของการเสกขั้นสูง เอลลี่บอกเลยนะคะว่าคอร์สนี้มันจะเป็นคอร์สที่เจ๋งและมันมากๆ เพราะว่าเอลลี่ตั้งใจทำมากๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ @KruEllie ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ